เจ้าของบ้านบอกผมว่า ถ้าได้ยินเสียงเดินตอนตีสอง อย่าเปิดไฟ บางบ้านไม่ได้ต้องการคนอยู่ แค่ต้องการคนมาแทน ถ้าคุณกำลังหาบ้านเช่าราคาถูก แล้วเจ้าของบ้านบอกคุณว่า อยู่ได้ครับ แต่อย่าเปิดไฟ ถ้าได้ยินเสียงเดินตอนตีสอง คุณจะยังกล้าอยู่ไหม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าต่อๆกัน แต่เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังจากคนที่เก็บของออกจากบ้านหลังนั้นตอนเช้า โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย บ้านหลังนี้อยู่ชานเมือง ไม่ไกลจากถนนใหญ่ แต่แปลก เพราะไม่มีบ้านหลังไหนปลูกติดมันเลย เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงวัยกลางคน พูดน้อย ไม่ยิ้ม ไม่ถามอะไรเยอะ ก่อนจะส่งกุญแจให้ เธอพูดเพียงประโยคเดียวว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืน อย่าออกมาดู แค่นั้นก็พอแล้ว คืนแรก เงียบ เงียบแบบที่ได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง คืนที่สอง เริ่มมีเสียง เอียด เอียด เหมือนพื้นไม้ถูกเหยียบ คืนที่สาม ตอนตีสองตรง เขาได้ยินเสียง เหมือนคนเดินลากเท้าวนรอบบ้าน ช้า สม่ำเสมอ ไม่เร่ง ไม่หยุด เขานอนนิ่ง ไม่ลุก ไม่เปิดไฟ เพราะนึกถึงคำเตือนของเจ้าของบ้าน คืนที่เจ็ด เสียงเดินหยุดลง แต่มีเสียงใหม่เข้ามาแทน เสียง เรียกชื่อ เสียงนั้นไม่ดัง ไม่ชัด เหมือนคนยืนอยู่นอกหน้าต่างแล้วกระซิบเรียกเบาๆ ชื่อเขา อยู่ไหม เขาเอาผ้าห่มคลุมหัว หัวใจเต้นแรง แต่ยังไม่กล้าขยับ เพราะเสียงนั้นเรียกถูกชื่อเต็ม ทั้งที่ไม่เคยบอกใคร คืนวันที่ ยี่สิบแปด เสียงกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่อยู่นอกบ้าน เสียงเดิน เริ่มจากหน้าบ้าน เข้ามาในห้องนั่งเล่น หยุดหน้าห้องนอน เสียงหยุด เงียบไปนานหลายนาที ก่อนจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดมาก อยู่หลังประตู เปิดหน่อย ถึงตาเธอแล้ว เช้าวันนั้น เขาเก็บของออกจากบ้านโดยไม่รอให้ครบวัน ก่อนคืนกุญแจ เขาสังเกตเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งติดอยู่ข้างตู้ไฟ เป็นรายชื่อผู้เช่า หลายชื่อ หลายปี แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ทุกชื่อ ย้ายออกวันที่ ยี่สิบแปด ไม่มีใครอยู่ครบเดือน สมัยก่อนเชื่อว่า บางสถานที่ไม่ได้ต้องการคนมาอยู่ แต่ต้องการคนมาแทน แทนใคร ไม่มีใครรู้ แต่ถ้าคุณเคยได้ยินเสียงเรียกชื่อคุณตอนตีสอง จำไว้อย่างหนึ่ง อย่าตอบกลับไป